เอาละแล้วจังว่ากูกูสันโหละกวนาคามาโรกสะโพโคตโม เร็วว่าสีสีสีอาริยเมตโยแล้วว่าคุณเอคุณคุณมิรอนมันดา คุณครูบาอาจารย์ตั้งกุศิลคุณท่านจงมาปกมาบังจงมากลาง จงมาเรียมนะในคืน นี้ โอ้ ละนอ ป้าดมานำกันสองคนสมซื้อแม่พ่วงอีหลีเนาะแม่เนาะมาแบบเป็นภูมิเป็นพ่วงซะเหลือเกินขอบพระคุณนะคะมาแถวไหนก็เป็นภูมิเป็นพ่วงคือเก่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อแม่เด้อสวัสดีพี่เบ้าตาล โดนเติบแล้วจับจักบาทเนี่ยมือ สิจับมือติเดี๋ยวเสียดดีๆก่อนโอเค ขอบคุณค่ะ โอ้ไปก่อนละโอ้เดี๋ยวติ ไอ้สั่นก็ เราลงไปน้ำพญาตาลเบิดเดี๋ยวละ เอาละแล้วจังว่าสาธุเด้อค่ะก็ย้อมแม่นะท่านอมผลถอยเก่าละบ้านคนเลย นั่นละก็ ใส่ผู้ใดเนี่ยก็พี่น้องห้วยโป้ง เจบิวบ้านห้วยโป้ง อยู่ใส่หล่ะเล่านางอยู่ทางไหนเจบิว อาเจบิวเอ้ย นี่ติฟอนอยู่นี่ติแม่เพิ่นไปประกาศหาปนักจ้าขอบพระคุณนะคะเจบิวทั้งห้วยโป้ง จ้า ว่าแม่นห้วยโป้งสิได้ไปยุติทั้งมีหน้าเมษาขอบพระคุณหลายๆพี่น้องตัวน้อง เอาละฮะนี่ละภาษาตัวเด้อค่ะก็ย้อมแม่นะท่านก่อนถอยเก่าละบารีคนเอ่ยขอนั้นละขอให้มาจ้องหนักกระรำค่ะผู้สีลำขอนั้นละขอให้ได้ทุกกรรมนำละบารีเหลียวขอได้เปียวปันลมนั้นละยาข้ากลางยับสิบังเกณฑ์ก่อนเกณฑ์ก่อนสวัสดีคนสาคุณนั้นละคุณที่สวนเจ้าละให้มากุ้มเยี่ยมฉันขอนั้นละขอให้ได้ทุกกันอย่าเปปะละเร็วใดคุณละปะไตรลังสามอย่าสิไลลังออกให้ตนโตข้าปัญญาดีสีแดงยามเด้อพอยามพวกข้าแสดงให้ไปเก้อองนอไปกองไอ้ยานีคุณบาพูดก็ให้มาใส่สิกะแล้วสองมองน คุณละพระดำเตรียมหมกจะห่างไกลไรเว้นคุณพระสงฆ์จอมเจ้ากาบาจนมาสาธุเรคุณละพระแม่พินนกมาปองยานีคุณละพระสีไตแก้วไตแก้วนารีสีส่งมาสรองเดียมกุมกุมไว้อยู่สุทางยานันละยาได้มีวันทางบนทางข้าปองมาละเตละให้รันละให้พระสูโมกันกระเป๋ารินเนื้อเจ้า เนื้อเจ้าก่อนสิพาเจ้าเข้าไปปรมนันปาหมอกยังในอาสาสิพาเจ้ายังเด้อละยังเด้อสิพาเจ้ายังเด้อ